สภาพชุดอุปกรณ์ระบบสูบน้ำด้วยระบบพลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตรบริเวณอ่างเก็บน้ำโป่งเป้าหมู่สองตำบลสันป่ายางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ถูกทิ้งร้างมีหญ้าขึ้นปกคลุมแผงโซลาร์เซลล์ปรากฏว่าถูกถอดออกไปค่ะเจ้าหน้าที่อบต.ระบุว่าชุดสูบน้ำด้วยโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตรดำเนินการโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน ติดตั้งแล้วเสร็จตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และส่งมอบให้อบต.สันป่ายางเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังที่มีการรับมอบอบต.เห็นว่าระบบสูบน้ำไม่เคยใช้ประโยชน์ก็เลยถอดแผงโซลาร์เซลล์ไปใช้ในการสูบน้ำทำประปาหมู่บ้านสองแห่งและใช้ในระบบสูบน้ำทำการเกษตรในพื้นที่ โครงการสูบน้ำด้วยระบบพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อการเกษตรของกอรมนติดตั้งในภาคเหนือห้าแห่งค่ะอยู่ในพื้นที่จังหวัดลำพูนเชียงใหม่เชียงรายและแพร่แต่ว่าจากการตรวจสอบพบว่าทุกแห่งถูกปล่อยทิ้งร้างล่าสุดกำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการตรวจสอบของปปช.สตง.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่สั่งให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตรวจสอบโครงการที่ใช้เงินงบประมาณของรัฐที่ถูกปล่อยทิ้งร้างไม่ได้ใช้งานให้กลับมาใช้งานให้เกิดประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ของโครงการที่ตั้งไว้
หน่วยงานที่นำงบประมาณมาเนี่ยจะต้องตรวจสอบ ว่าการใช้ประโยชน์ณปัจจุบันเป็นอย่างไร อายุถึงแล้วเสียก็ซ่อมแซมหรือโอนไปให้ท้องถิ่นแล้วให้พี่น้องประชาชนดูแลแล้วก็บอกนะครับ แต่ถ้ามีกรณีนอกเหนือจากนั้นเช่นยกให้ไปแล้วมอบไปแล้วแล้ววันนี้ไม่มีใครดูแลถ้าพี่น้องประชาชนหรือสื่อมวลชนทราบก็ ช่วยกรุณาบอกนะก็เราก็จะจงไปช่วยดูว่า เราจะทำให้ใช้งานเหมือนเดิมได้อย่างไรและก็ใครเป็นเจ้าของงบประมาณณวันนี้ณปัจจุบันนะครับ
โครงการนี้ถูกเชื่อมโยงไปว่าเป็นโครงการของกอรมนนะคะดังนั้นทางกอรมนเองก็ต้องออกมาชี้แจงโดยพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกอรมนก็บอกว่าโครงการนี้กอรมนประสานของงบประมาณให้กับหน่วยงานท้องถิ่นแล้วก็ส่งมอบให้พื้นที่ดำเนินการค่ะส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ระหว่างตรวจสอบก็ยอมรับบอกว่าบางพื้นที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการตรวจรับงานและการส่งมอบในระดับท้องถิ่นค่ะ